คนเล็กๆ สร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ People Story Inspiring the World
การศึกษาพัฒนาคนพัฒนาชาติ สร้างโอกาสความเท่าเทียมกันในสังคม
จ้างด้วยเงินก็ได้แค่งาน อยากให้อยู่นานต้องจ้างด้วยใจ
งานหนักไม่เคยเกี่ยง ขอแค่เพียงมีงานทำทุกวัน Work hard more happy
เสริมสร้างความยั่งยืนบนรากฐานที่แข็งแกร่งสู่ Next Normal
พัฒนาทุกด้าน บริหารโปร่งใส หัวใจคือประชาชนต้องนิวัฒน์ปรมาครับ
ทำด้วยใจเพื่อรับใช้สังคม
ทำไมไอต้องมารักษาความมั่นคงภายในที่ประเทศไทย
เงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติ
วิถีชีวิตคนในชุมชนคือมรดกปัญญาชนคนรุ่นเก่า